ก็สวัสดีนะครับผมอยู่ผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานที่จะฉาบปูนด้วยนะครับผนังที่จะฉาบปูนนะครับถ้ามี วงกบสำเร็จนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับมีกระจกมีมุงลวดเรียบร้อยแบบนี้นะครับต้องทำการติดพยางแบบนี้ด้วยที่สำคัญนะครับโดยมากเวลาฉาบนะครับช่างนะครับผมจะโดนตรงนี้นะครับนี่ พี่นุ้ยไปดูใกล้ๆตรงนี้จะเป็นลายหมดเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เขามีเอ่อเขามีเขามีเขาเรียกอะไรถุงยาง เฮ้ยไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่ถุงยาง
เขาเรียกเขาเรียกว่า เอ่อสติกเกอร์แล้วกันนะครับเป็นยางๆนี่แหละนะครับ
สติ๊กเกอร์กันรอยมั้ง
อ่ากันรอยนะครับกันรอยมันบางพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆหน่อย นะครับนี่มันบางนะครับโคตรบางเลยผมบอกให้มันเนี่ยจริงๆแล้วเวลาฉาบเข้าไปนี่ครับเนี่ย
มันก็ขาดอยู่ดี
เออขาดอยู่ดีเจอทรายทรายก็เหมือนกับกระดาษทรายนั่นแหละ นะครับก็เนี่ยเป็นบางๆอย่างนี้นะครับก็จะ ทำให้เกิดรอยแหละนะครับเจ้าของบ้านนะเวลาฉาบเสร็จแล้วก็เอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะก็ไปทำอะไรก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่างนะครับฝากช่างกันแล้วกันนี่เอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้เลยนะครับมามาปิดให้ให้เจ้าของบ้านนะครับถ้าไม่มีตังค์นะครับขอตังค์เจ้าของบ้านแหละ นะครับเอาไปแปะเลยนะครับก็อันนี้มันจะช่วยได้เยอะแยะเลยมันจะไม่ให้เกิดรอยนะครับเพราะว่า
ต้องเลือกสีด้วยไหม
อันนี้เป็นหนังหรือสี สีไม่ต้องเลือกถ้ามันไม่มีเอาไปเถอะเพราะอันนี้แปะแล้วเดี๋ยวเราก็ลอกทิ้งนะครับอันนี้คือกันไม่ให้เอ่อเกิดรอยก็แล้วกันพี่นุ้ยมาดูใกล้
มันคืออะไรอ่ะเนี่ย
มันคือเขาเรียกว่ากาวหนังไก่นะครับ
มันมีอีกอย่างนึงกาวหนังไก่อ่ะสีขาวอ่ะ
อ้าวแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นผ้าเทป
อ๋อผ้าเทปหนังไก่
กาวกาวหนังไก่มันจะเป็นสีขาว
นี่นะครับ นี่ดูความหนานะครับความหนาและมีความเหนียวนะครับแบบนี้นะครับซึ่ง เออช่างทั่วไปก็ว่ามันแพงนะครับก็นี่ครับวิธีการแปะนะครับให้เราแปะนี่เลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่า จะหมดนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านซื้ออันเนี้ยนะ
ฮะ
พี่ลบซื้อ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทนะครับก็บอกพี่ลบแหละถ้าไม่ไปซื้อก็
ไม่มีอ่ะ
หน้าต่างจะเกิดรอยได้นะครับ นี่แบบนี้เลยแปะไปเลยนะครับนี่ เวลานะครับเวลาช่างเขาฉาบนะครับเกียงนะครับมันจะเลยมานะครับเกียงเกียงเกียงไม้นะพี่นุ้ย
อืม
นี่นะครับไม่ได้แปะยากนะครับ แปะให้ถึงสุดนะครับ
ก็รูดเหมือนเราแปะกระดาษกาวนี่แหละ
อ่าใช่นะครับก็คือแปะทิ้งนะครับแปะทิ้งแปะขว้างไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแปะเอางานจริงๆนี่ฉีกก็ง่ายด้วยนะครับฉีกไม่ยากนะ เนี่ยแปะให้ได้แค่นี้นะครับ อันนี้ส่วนอันล่างเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องไปหวงไม่ต้องไปเสียดายนะครับแปะไปเลย นี่แบบนี้นะครับ งานจะออกมานะครับตอนหลังอ่ะตอนจบอ่ะสวยมากๆเลยนะครับเพราะว่าขอบวงกบเขาไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมพี่นุ้ย
ใช่ไม่เกิดรอย
ไม่เกิดรอยที่ขอบวงกบนะครับงานก็จะออกมาดีนะครับก็จะเกิดการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพี่นุ้ยเขาเรียกว่าจ้างซ้ำนะ
จ้างซ้ำยังไง
จ้างซ้ำหมายความว่าช่างทำดีไงเจ้าของบ้านก็อยากจ้างซ้ำไง นะครับ อ่าพี่โด่งเอามีดมาให้แล้วนะครับ ตัวช่วยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับเหมือนกันนะพี่นุ้ยข้างบนจะไม่ติดนะเพราะว่าข้างบนน่ะติด เอ่อผ้ายางไปแล้วนะครับถ้าไม่ติดผ้ายางก็ต้องติดอันนี้ด้วยแหละ นะครับ นี่นะครับก็ไม่ยากนะยากไหมพี่นุ้ย
ไม่อยากอะ
ไม่ยากนะครับแต่คนไม่ค่อยทำนะ มันไม่ยากแต่คนไม่ค่อยทำนะพี่นุ้ย
ไม่ใช่เขาไม่รู้
ไม่ใช่เขาไม่รู้หรอกเขาขี้เกียจทำนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับดึงผ้ายางลงมานะครับผ้ายางนะครับอ่าอันนี้เป็นถุงในปุ๋ยนะพี่นุ้ย
ใช่
รู้ไหม ถุงในปุ๋ยนะ นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอ๋อจริงๆแล้วนะครับแค่แง่ก็กลัวจะพลาดนะครับกลัวจะพลาดเลย
ตรงไหนปุ๋ย
นะครับ เวลาฉาบอ่ะมันกระเด็นอยู่แล้ว นะครับ ก็เราก็จะแปะอีกไง
แปะถุงในปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ ครับเพราะว่าเรากลัว เรากลัวจะเลยจะเพิดนะครับ ก็เหมือน
แปะยังไงอะ
เหมือนจับไว้อะพี่นุ้ย เหมือนจับไว้นะ นี่นะครับเหมือนจับผ้าไว้นะครับ
อ๋อ
แต่ไม่ให้ผ้ามันปลิวออกไปที่อื่นนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่เหมือนมีคนจับไว้แค่นี้เขาก็ฉาบ
อ๋อ
ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเอ้ยผ้ายางรำคาญว่ะมาดึงผ้ายางออกอีก
อืม
นะครับ แค่นี้เองนะครับก่อนจะฉาบนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะ ดีมากๆเลย ไม่ถึงนะครับเราก็เม้มไปนะครับกันช่างรำคาญนะครับช่างจะเด็ดของเราออกนะ นี่แค่นี้เองนะครับก็จะทำให้ข้างในไม่เปื้อนนะครับ ถ้าข้างในไม่เปื้อนนะครับงานออกมาดี
ข้างในไม่เปื้อนข้างนอกก็ไม่เปื้อน
ใช่นะครับก็ทำให้เหมือนกันนะไม่ใช่ทำแต่ข้างนอกข้างในไม่ทำนะครับทำทั้งข้างนอกข้างในนะครับนี่ลักษณะแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะครับทำได้ก็ดีดีสำหรับเจ้าของบ้านแล้วก็ช่างด้วยนะครับ ขอบเขาไม่เสียหายนะครับเขาก็จ่ายเงินเต็มได้นะครับถ้าขอบหน้าต่างเขาเสียหายเขาก็ไม่อยากจ่ายเงินเต็มนะครับบอกเสียอารมณ์นะครับ ก็ใช้ได้แหละนะครับนี่เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยแคะแซะแงะเอามาฝากก็แล้วกัน เห็นว่าดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ